เอ้ยเจ็บคอก็เศร้าเลย หอมเอ่ย หอมดอกกระถิน จะเอ แดกขึ้นเครื่องมาแล้วอีแม่ก็สวัสดีครับผมนักสาวไทย คนสวยรวยน้ำใจ เลิบเลิบจ้าพี่เสือเลิบเลิบครับผมขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณน้ำใจงามๆมาหา เอามาแจกเนี่ยจ้า มาแจกเนี่ยจ้านี่เด้ นี่ล่ะ ไอ้สามละนี่เด้ บ่เห็นละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นบ่ สามดอก นี่ล่ะ นี่ล่ะ มาเกี่ยงนะจ้า เลือบสองสวัสดีครับอบตเสือ ติ่งหนึ่งสวัสดีครับผมขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดี ครับคุณโอเสือเสียจากพี่ วรลักษณ์พี่รอรักสวัสดีครับผมขอบคุณหลายๆครับผม หัวหน้าเผาหัวหน้าเผา จากกัน บรรณาพี่หัวหน้าสวัสดีครับผมขอบคุณหลายๆครับเลือบสามเลือบสามสวัสดี พี่เป็นหนึ่งสวัสดีจ้าจากน้องสาวไทยเด้อครับผม สวัสดีจ้าหัวหน้าจากกัน เลขา กลุ่มคนงามสวัสดีครับผม สวัสดีพี่วรลักษณ์จาก พี่บรรณาเด้อผม บรรณาสวัสดีครับจากกันพี่วรลักษณ์ ขอบคุณหลายๆครับพี่เต็งหนึ่ง น้ำใจงามๆสามเที่ยวแล้วเราก็ได้ มี โอกาสก็จะไป ตอบแทน <laughs> ว่าให้ลำลำรวยๆเด้อพี่เป็นหนึ่งเราก็ไปให้สู่บ้านเนาะ มาไล่น้ำใจให้กำลังใจพี่น้อง ก็ให้ เตะให้มา ขอให้กลับขึ้นไปร้อยเท่าพันเท่าเด้อสุขภาพแข็งแรงเด้อครับพี่เป็นหนึ่งขอบคุณหลายๆครับผม สวัสดีครับสาวประไทยจากพี่เป็นหนึ่งเด้อครับเป็นหนึ่งสวัสดีจ้าขอบคุณนะครับจากมัน มาดามมาขอบคุณ คุณหลายๆกับมาดาม อยู่ว่าหลักอะทักทายทักทายเลือบเลือบจ้าจากกันพี่มาดามเลือบเลือบกับภูมิ คุณมาดามสวัสดีครับจากพี่วรลักษณ์เด้อกับผมสวัสดี สาวไทยจากพี่บ้านนาสบายนี้แล้วครับเป็นหนึ่งกับหัวเจอกอดมาหายมาดาม ถามเป็นหนึ่งเด้อสบายดีบ่ ความหัวใจกอดกอดอีกอันหนึ่ง สวัสดีครับมาดามคุ้มบอกป้าป้าจากพี่เป็นหนึ่ง บ้านนาสวัสดีจ้าจากมาดามเด้อครับผมบ้าน สาวประไทยสวัสดีครับจากพี่บ่หลักสบายดีครับพี่มาดามจากพี่เป็นหนึ่งคุณบ่หลักดีจ้าจากกัน มาดามเด้อครับผมสวัสดีเป็นหนึ่งจากพี่บ้านนา บ้านนากะ โอ้เจอกอดมา เอาปากแกให้ พี่เป็นหนึ่งก็ก็ได้อยากได้ปากแกบอกเด้อครับผม ที่เสียกัน คุณเป็นหนึ่งสวัสดีครับจากพี่ว่าหลักเด้อกับผมพี่เสือเลิบเลิบจ้า เจกอดกอดสามกอด เลิบเลิบกับภูมิ เลขาคนเลขาคนงามคนมีน้ำใจ สวัสดีครับคุณวรลักษณ์จากพี่เป็นหนึ่งเด้อครับผมบอกแล้วนะครับพี่เป็นหนึ่งเลยนะแล้วก็รูปนั้นมาให้ ดูไป สัญลักษณ์ งามให้ สวัสดีพี่วรลักษณ์จาก พี่นุชจันทร์พี่นุชจันทร์สวัสดีครับผู้พ่อในผ้าสวัสดีครับจากกันคุณวรลักษณ์ พี่นุชจันทร์ดีจ้าจากกันมาดาม สวัสดีพ่อในผ้าจากกัน พี่นุชจันทร์เด้อครับสวัสดีครับพ่อในผ้าจากพี่เป็นหนึ่งสวัสดี มาดามกุ้มจากพี่นุชจันทร์เด้อครับผม โอ้เจ็บอีปูมาให้ จากพ่อในผ้าขอบคุณหลายๆครับผมนุชจันทร์สวัสดีครับจากพี่บอรัก สวัสดีครับนุชจันทร์จากพี่เป็นหนึ่งเด้อครับผมพี่จุพินสวัสดีครับผมหัวใจกอดกอดมา สวัสดี สวัสดีมาดาม แบนหูอัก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  จากพี่นุจันทร์สวัสดีมาดามแบนเด้อ แม่น้องจะกอดกับชิวๆมาสวัสดีครับผมแม่น้องจะกอดขอบคุณหลายๆครับผม สาวไทยก็หัวเจก็กอดมา แม่หมูเลือแปดเลือแปด คุณหลายๆกับแม่หมูสวัสดีครับผม แม่น้องจะกอดหัวเจก็กอดมาพี่ยุพินจ้าจากกัน พี่นุชจันทร์อบตสวัสดีครับแม่หมูสวัสดีครับผมแม่น้อง สวัสดีครับแม่น้องจะกอดจากพี่เป็นหนึ่งเด้อครับผมสวัสดีแม่น้องจะกอด สาวไทยสวัสดีครับจากพี่วรลักษณ์เจ็บคอกันนี่เวลาอ่านนี่ยังไม่ได้เจ็บคออย่างนั้น สวัสดี น้องเสือจากพี่สาวไทยสวัสดีครับผมขอบคุณหลายๆครับผม แม่น้องสกอตจ้าจากพี่นุชจันทร์ อีกเพี้ยนดีจ้าจากมาดามเด้อครับผมมาดามสวัสดีจ้าจากแม่หมู เป็นหนึ่งการเวลาสวัสดีครับจากพี่นุชจันทร์สวัสดีครับแม่หมู จากพี่เป็นหนึ่ง แม่น้องสกอตดีจ้าจากกันมาดามเด้อครับผมสวัสดี พี่มาดามครับจากแม่น้องสกอต พี่นุชจันทร์ดีจ้าจากแม่หมูเด้อครับผม สวัสดีแม่หมูจากพี่นุชจันทร์ แม่หมูดีจ้าจากมาดามเด้อกับสาวไทย สวัสดีสาวไทยหัวอักอักหนาเสียมาพี่นุชจันทร์เป็น คุณเป็นหนึ่งสวัสดีครับจากแม่หมูเด้อครับผม จัดไว้นะครับอบตเสียขอบคุณหลายๆครับพี่เป็นหนึ่งขอบคุณน้ำใจงามๆเด้อครับเฮ็ดหยังก็ให้ ขึ้นเฮ็ดให้หมานเด้อ หน้าที่การงานก็ให้สูงๆเด้อครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม พี่ยุพินสวัสดีครับจากแม่หมูเด้อครับผม น้องหนูจาน มือเช้านี้ไปจอดไว้ ให้จนจนจบพี่ยุพินว่าพี่นุจันมากันนะ พี่นุจันพี่นุจันหัวใจก็กวดมาสองขวดจากสาวไทย สวัสดีแม่หมูจากพี่บรรณาสาว สาวคนไทยดีจ้า สาวคนไทย สาวไทยวะ คนสาวไทยแล้วแม่หมูจะว่าสาวไทย สาวคนไทยดีจ้าจากแม่หมู ก็จากแม่หมูสวัสดีพี่อบตครับ สวัสดีครับผมแม่น้องจะกอดขอบคุณหลายๆครับผมแม่หมูแม่หมูจากคนสาวไทย เลสากลุ่มคนงามมาแล้วหัวแต่ก็กอดหน้าขอบคุณหลายๆครับผม จากพี่โยพินจากพี่นุชจันทร์บานหน้าดีจ้าจากแม่หมู บ้านบ้านบ้านหน้าฟ้ามืดหู เฮ้ยเจ๋งนะ บ้านฟ้ามืด น้อง สาวไทยน้องสาวไทยจากกันพี่ สาวไทยเอฟซีย่ายสุพินเด้อกับ สวัสดีย่ายสุพินจากกันพี่บ้านหน้า สาวกลมดีจ้าจากแม่หมูเด้อกับผมพี่เสือดีจ้าพี่เสือหัวใจกอดกอดมาสวัสดีครับผมเลขาสาวกลุ่มพลังเสียคุณงามงามใจดี น้องฟ้าใสน้องฟ้าใสสวัสดีจ้าจากกันพี่สาวยุพินเด้อครับผมพี่เป็นหนึ่งสวัสดีจ้าจากกัน สาวกลุ่มเด้อครับผมสวัสดีสาวสาวแบนหัวอัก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 มาจากกันพี่นุชจันทร์ สวัสดีพี่จ้าพี่นุชจันทร์จากกันพี่บรรณา สวัสดีพี่เป็นหนึ่งครับจากแม่น้องสกอตเด้อกับผมแม่น้องสกอตสวัสดีจ้าจากกัน แม่มูกาฬสินธุ์น้องมาดามกุ้มสวัสดีจ้าจากพี่สาวไทย แม่น้องสกอตสวัสดีจ้าจากแม่หมูเด้อครับผมวันวันนั้นผมผ่านสักแก้วดูโอ้ น้องโดมสวัสดีครับผมคือผมมาเหรียญน้ำแน่ ผ่านสักแก้วกลับแล้วบ่กลับแล้วบ่ กลับแล้วบ่น้องโดม อืม บ่วางเลยเนาะถ้าวางเลยจะออกไปหับอยู่ สวัสดีแม่น้องสกอตจากพี่บรรณาเด้อครับผม พี่สาวไทยก็นั่นมาให้ บ้านหน้าฟ้าใสดีจ้าจากแม่หมู สวัสดีหัวหน้าเผา จาก นุชจันทร์กดไลค์ แล้วครับจากน้องโดมขอบคุณหลายๆครับผมน้องโดม โอ้ยมากก็มามาเหรียญน้ำอายนะ ไล่สดว่าตอนนั้นตอนนี้เยอะหันเยอะนี่ ออกไปหับเนี่ย น้องโดมดีจ้าจากแม่หมูเด้อครับผมน้องโดมดีจ้าจากแม่หมู พี่สาวไทยสวัสดีครับจากแม่หมูแม่หมูดีจ้าจากกัน สาวกลุ่มสวัสดี ลูกโดมจากนุชจัน แม่น้องสะกดสวัสดีจ้าจากกันพี่สาวไทยพี่นุชจันดีจ้าจากสาวกลุ่มครับผมสวัสดีพี่นอดหนู หัวหน้าเฉียวมา พี่หนูนาดีจ้าจากพี่สาวกลุ่มจากสาวกลุ่ม เหมือนกัน หน้าไม้สามแก้วกับคนในร้ายกับผม พี่ยุพื้นดีจ้าจากกันเรียกขากลุ่มเด้อครับผมเรียกขากลุ่มก็หัวเดี๋ยวกลับมาสีหัว จอดไว้ให้เด้อค่ะจากพี่ยุพินบ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังดอกพี่ยุพินเนาะบ่ได้หาเวลาเนาะ ขอบคุณหลายๆครับผมสาวพรลิภากับ สาวไทย สาวกลม อีหนูจันก็หัวใจกอดมากขอบคุณหลายๆครับผมหนูจันก็ชิวๆมากับเสือทองมาพี่ ลากับชิวๆมา ขอบคุณหลายๆครับผม ไอ้หมูก็ หัวใจก็กอดมาขอบคุณหลายๆครับผม พี่หนูจันก็ รูปบักเขียมให้แม่หมูก็หัวใจกอดมากขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีแม่ค้าจากแม่น้องสกอต หนูจันแอบแอบ แอบแอบว่าซั่นว่า แอบยังอีกได้หลายบ่จ้าเฮ็ดเผิง ได้แกงหนึงนี่ล่ะได้สองสามดอกนี่ล่ะ สองสามดอกล่ะ นี่เด้ หนูจันก็ฮู้ ขนมมาให้สาวกลมก็หัวใจก็กอดมาให้ สวัสดีพี่นุจันทร์ครับจากแม่น้องสกอตเด้อกับผมสาวผมสาวผมจากพี่นุจันทร์สวัสดีจ้ายายจันทร์เด้อจันทร์ยายจันทร์สวัสดีครับผมพี่เสียเลือดเลือดจ้าจากสามนาหัวใจก็กอดมา ยายจันยายจันจากพี่นุจันทร์สวัสดีบ้านหน้าฟ้าใสครับจากแม่น้องสกอตสวัสดีครับยายจันจากพี่เป็นหนึ่ง เลือกสิบสามเลือกสิบสามจากยายจันขอบคุณหลายๆครับผมพี่นุจันดีจ้าจาก สาวกลุ่มสาวบ้านหน้าดีจ้าจากแม่หมูยายจันดีจ้าจากแม่หมู น้องตึงหนึ่งกับยายจันเสียงลูกน้องไห้เลยปิดเสียง อย่ามันเข่าได้นั่น ยายจันดีจ้าจะมาจากกับสาวกลุ่มเด้อกับสาวบ้านนาจากกันพี่นุชจันเด็กน้อยไห้ เสียงเด็กน้อยเสียงหลานยายเราไห้ สวัสดียายจันครับจากแม่น้องสกอต แม่น้องสกอตดีจ้าจากแม่หมู พี่หมู พี่หมูดีจ้าจากสาวนาพี่หมู สาวกลมก้นสวยจากยายจันแม่น้องสกอตดีจ้าจากสาวนาเด้อกับผมแม่แม่หมูจ้าจากยายจันสาวนาจากยายจัน หนึ่งกับน้ำสามแก้วกับพุ่นในลายกับผม สาเกียรติ พี่สัตเวช ชื่อชี้มาก สวัสดีจ้าพี่เป็นหนึ่งจากกันสาวนา แม่น้องก็กด โอ้เจ็บก่อนมากครับติ๊กเกอร์มาให้ขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีทุกบ้านจ้าจากแม่จัน แม่น้องสกอตดีจ้าจากสาวนา พี่นุจันก็หัวใจอีปูมาสาวผมก็หัวใจกอดมากขอบคุณหลายๆครับ เพ่งแม่น้องสกอตจากแม่จันพี่นุจันก็ ยูทูบมาให้ น้องนุจันจากแม่จันเด้อครับผม พี่นุจันก็ ติ๊กเกอร์มาให้แม่จันก็ชี้มากับหัวใจกอดมาพี่นุจันโตเมื่อให้กับ รูปอย่าง รูปหลอดไฟมาให้แม่จันก็หัวใจกอดมาให้พี่จันก็ติ๊กเกอร์มาให้พี่นุจันก็น้ำมาให้ขอบคุณหลายๆครับผม สาวพ่อหรือพ่อสาวกลุ่มสาวบ้านนาก็หู ก็หัวใจกอดมาให้ แม่จันก็จิ้วจิ้วหัวใจก็หอบกอดมาให้ขอบคุณหลายๆครับ แม่จันดีจ้าจากอัน สาวพรนิพาเด้อครับผมมาดามกับกับแม่จันก็หัวใจกอดมาให้ขอบคุณหลายๆครับผม สวัสดีอบตเสือสวัสดีครับจากคนบนดอย ร่วมกันสวัสดีครับภูมิขอบคุณหลายๆครับผมร่วมกัน สวัสดียายจานจากกันพี่ปนาสวัสดีมาดามคุ้มคนสวยจากแม่จันเด้อครับผมเลือดสุดเกียรติครับจากกันร่วมกันขอบคุณหลายๆครับผม ยายจันสวัสดีครับจากคนบนดอยสวัสดีคนบนดอยจากแม่จัน บ้านหน้าฟ้าใส สวัสดีครับจากร่วมกันคนบนดอยเด้อครับผม ขอบคุณน้ำใจ อันแสนงาม ที่คอยตามมอบให้อยู่เสมอ ขอขอบคุณที่ได้พบเจอ รักเสมอน้ำใจอันแสนดี ขอบคุณน้ำใจอันแสนงามที่คอยตามมอบให้อยู่เสมอ ขอขอบคุณที่ได้ พบเจอ รักเสมอน้ำใจอันแสนดีสาธุ สาธุผม สวัสดีคนบนดอยจากพี่บรรณา สวัสดีครับคนบนดอยจากพี่เป็นหนึ่งเด้อครับผมมาดามผมสวัสดีครับจากคนบนดอย พี่สาวไทยจากแม่จันเด้อครับผมคนบนดอยดีจ้าจากสาวไทย พรทิพาสวัสดีครับจากกัน คนบนดอยเด้อครับแม่หมูสวัสดีครับจากคนบนดอยแม่จันกับชิบชี้มาดีจากคนบนดอยจากมาดาม สาวนาสวัสดีครับจากคนบนดอยคนบนดอยจ้าจากสาวพรทิพาหนูจันสวัสดีครับจากคนบนดอย พี่คนบนดอยจากพี่หนูจันสาวไทยสวัสดีครับจากคนบนดอยดีจากคนบนดอยจากกัน สาวนาเป็นหนึ่งสวัสดีครับจาก คนบนดอยสวัสดีครับปตอ คู่ใจสวัสดีครับผมผิวคู่ใจดีจ้าจากมาดามเด้อครับผม คู่ใจทามจากพี่โนนาดีจ้าหลาคนงามจากคู่ใจสวัสดีครับคู่ใจดีจากพี่เป็นหนึ่ง เรื่องเล่าสวัสดีครับจากคนบนดอย สวัสดีเรื่อง เล่าคู่ใจธรรมพรจากพี่บรรณาสวัสดีครับคนบนดอยจากกันพี่คู่ใจเด้อครับผมพอบตเสือลูกมัดลูกมาสวัสดีครับลูกมัด เดี๋ยวอีกสี่นาทีเนาะสี่นาที หนูจังก็จิ้วจิ้วมาสวัสดีคู่ใจ ว่าจะจากแม่จัน มาซี่มาซี่จาก พี่หนูจันเด้อครับผมสวัสดีหนูจันจากคุณคู่ใจสวัสดีครับคู่ใจจากแม่หมู น้ำใจงามตามให้ ใจทุกบ้าน สุขนานๆจง มอบให้น้ำใจเจ้าขอให้รวยถูกรางวัล ฝันตามไป ขอมอบให้เจ้าจงร่ำรวย ดีใจน้ำเด้อดีใจน้ำเด้อน้ำใจงาม ตามให้ใจทุกบ้าน สุขนานๆจงมอบให้น้ำใจเจ้า ขอให้รวยถูกรางวัล ฝันตามไปขอมอบให้เจ้า จงร่ำรวย คุณหลายครับผม หมดที่ดีจ้าจากแม่หมูสวัสดีครับแม่ลูกอ่องมาที่ลูกมัดดีจ้าจากมาดามกลุ่ม คนบนดอยดีจ้า จากไทยจากท้าจากมาที่สวัสดีครับมาที่จากพี่เป็นหนึ่ง สวัสดี ครับแม่หมูจากคุณครูใจเด้อครับผม สวัสดีครับเป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งก็โอเคโอเค รู้แล้วรู้แล้วมาดามรู้แล้วรู้แล้วขอบคุณในหลายที่แต่งกรให้เป็นหนึ่งว่า น้ำใจนี้ถึงแม้ไม่ได้เอ่ย แต่ไม่เคยลืมเจ้าหา ขอให้สุขทุกวันโชคนำพา ร่ำรวยนะโชคดีและมีชัยหัวใจกอดกอด หมูกับหัวใจกอดกอดหนึ่งกับหัวใจบวกบวกสวัสดีจ้าน้องเสือ สวัสดีครับภูมิเด็กจากขอบคุณในหลายครับผม เลือกสิบเกตเลือกสิบเกตจากกันไอติมขอบคุณในหลายกับหัวใจบวกบวกมา สบายดีหัวใจกอดกอดมาสบายดีครับผมพี่นัดดีจ้าจากมาดาม ดีครับ หนักนู้จากพี่เป็นหนึ่งไอติมบานสบายดีจากกันมาดามเด้อครับผม ไอติมดีจ้าจากแม่หมูสวัสดีครับพี่นัดจาก คู่ใจ ไอติมก็สาธุ น้องเป็นหนึ่งสวัสดีครับจากกันพี่นัดนัว สวัสดีครับไอติม สวัสดีพี่เสือครับวิวดีสวัสดีครับภูมิขอบคุณหลายๆครับเป็นไงน้อทางคุณ เหตุการณ์ปกติว่าพี่วินนี่ขอบคุณหลายๆครับภูมิ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวที่หนึ่งเดี๋ยวบอกเลย ไอติมดีจ้าจากคู่ใจไอติมสวัสดีครับจากพี่นัดนัวเด้อครับผม สวัสดี พี่นัดจากกันพี่บรรณาสวัสดีทุกบ้านจากกัน คุณไอติมสวัสดีครับพี่นี่จากพี่เป็นหนึ่งคุณคู่ใจสวัสดีครับจากพี่นัด โทรศัพท์แบตแบตหมด ตุยแล้วชาร์จแบตแป๊บนึงกับคนหลายกับจังหวะกันลงนั่นล่ะอีวันนี้ขอบคุณหลายๆเด้อ นายกเสือจากคุณบุตรคุณบุตรสวัสดีครับผมสวัสดีพี่เป็นหนึ่งและทุกบ้านครับจากบินนี่บินนี่ดีจ้า จากกันมาดาม สวัสดีไอตีมจากพี่นุชจันน้อง มาหน้าดีจ้าจากพี่นกโทรศัพท์แบตหมดครับพี่ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับผม คุณมาเหรียญน้ำแหน่ โลกสูงเห็นไหม ถ้าเบิ้งกับเมียนกับอันไทยคนหยาดทีกันอยู่บ้านน้องจัน น้องมาดามดีจ้าจากพี่นัดเด้อครับ จ้าจ๋าคนทั่วไปหัวเจอกอด สวัสดีครับผมคุณจ้าจ๋าขอบคุณหลายๆครับผมนี่บ๊ายบายเดินทางปลอดภัยเด้อพี่วันนี้ <coughs> มีโอกาสเราจะได้พ้อกันอยู่ดอก พออยู่ใกล้กันอยู่ คุณลุงวุฒิดีจ้าจากมาดามเด้อครับเออยิ้มก็หัวใจสีแดงกับยกมือให้ จ้าจ้าดีจ้าจากกันมาดามน้องหมูดีจ้าจากพี่นัทมาดามก็ตบมือให้อ่านมวนมวนอ่านมวนมวนว่าซั่นนะ สวัสดีลุงบูจากพี่นุชจันทร์สวัสดีไอ้ตีมจากพี่นาพี่นัทดีจ้าจากแม่หมูน้องวินนี่สวัสดีครับจากพี่นัทวรวุฒิก็ สดใส ยกมือแผ่แผ่แผ่มาขอบคุณหลายๆครับวรวุฒิสดใสจ้าจ้า จ้าจากแม่หมู บักงัวสวัสดีครับจากคนบนลอยสวัสดีลุงบูจากพี่บนาหัวใจปูมาจาก พี่คุณฝากก่อนจ้าจ้าดีจ้าลูกลูกไข่ก็ซื้อจ้าจ้า พี่วรวุฒิสวัสดีครับจากคนบนดอยสวัสดีครับจากคุณวรวุฒิสวัสดีครับผมคุณวรวุฒิไอ้วรวุฒิดีจ้าจากแม่หมู โอ้ย เดี๋ยวสารมาที่เนาะ ใส่ละมาใส่ละโอ้ โอ้เสียงเล็กน้อยแต่โคตร ลงซะเนาะครับขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณน้ำใจงามๆทุกๆคนเด้อ เด็กน้อยจากโคบอยู่ ขอบคุณหลายๆขอบคุณน้ำใจงามๆที่เป็นหนึ่งเด้อครับผม ทุกๆกำลังใจแหละขอบคุณหลายๆบ๊ายบายบ๊ายบาย